สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านค่ะก็แม่ไม่สบายมา 2-3 วันเลยนะคะ ก็เกิดอาการเจ็บคอมากๆเลยค่ะ คิดว่าน่าจะเกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะทำให้แม่ปวดหัวแล้วก็เจ็บคอกลืนน้ำลายก็เจ็บอะนะคะค่ะเช้าวันนี้แม่ก็ ต้มไข่แล้วก็มียำปลาทูให้พ่อเด็กๆเขากินก่อนไปทำงานนะคะแล้วก็มีแหนมเนื้อที่คุณหมูจิรวัฒน์ได้เมตตาส่งมาให้กินกันนะคะแม่ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะก็แม่ก็มีอาการร้อนในเป็นไข้มากกันนะคะก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะเสียงแม่ในคลิปนี้อาจจะดู ขึ้นจมูกหน่อยนะคะแม่ก็ต้องกราบขอประทานโทษด้วยนะคะไข่ดาวล้มแปะเลยเด็กๆนะคะ แม่ก็พอกินข้าวกับพ่อเสร็จพ่อไปทำงานแม่ก็ขึ้นมาทำความสะอาดข้างบนนะคะ โอ้ปวดหัวมากๆเลยนะคะคือ แม่ก็กลัวจะเป็นโควิดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่ต้องซื้อแผ่นมาตรวจถ้าหลายวันแล้วมันไม่หายนะคะ ซึ่งแม่ร้อนไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ก็ให้ชมความน่ารักของเด็กๆก่อนนะคะแล้วก็เดินมาแล้วก็มาดูห้องเด็กๆนะคะ ช่วงสายๆก็เด็กๆก็ลงไปข้างล่างแล้วก็แยกย้ายกันไปอยู่ห้องแม่นะคะ อันนี้ห้องเด็กๆก็แม่ก็ทำความสะอาดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพื้นเช็ดถูเรียบร้อยนะคะ ก็ เราต้องทำความสะอาดทุกวันนะคะเพราะว่ากลัวเด็กๆเขาจะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ โอ้พอตกกลางคืนนะคะแม่ก็จับใส่เสื้อกันหนาวทุกคนเลยไข่ดาวเด็กหญิงไข่ดาวตัวเล็กนะคะเด็กแคะนะคะไข่ดาวเหมือนลูกแมวเลยนะคะไข่ดาวนี่จะ2 ขวบแล้วนะคะในเด็กตระกูลไข่ทั้งหมดไข่ดาวก็ตัวจ่อยตัวแคะค่ะแต่เขาก็วิ่งแข็งแรงดุ้งดุ้งดุ้งอยู่นะคะ ค่ะ ไข่ดาวจะจับใส่เสื้อให้ปลอดภัยอบอุ่น ค่ะก็มีทั้งผ้าพันคอด้วยนะคะเพราะว่านอนบนที่นอนแม่เดี๋ยวโดนพัดลมด้วยนะคะ อันนี้ก็ ไข่ปิ้งค่ะไข่ปิ้งก็มานอนเหมือนกัน เด็กหญิงไข่ปิ้ง พี่พารวยแล้วก็นู่นไข่เจียวนะคะ ค่ะยามค่ำคืนก็ต้องมานอนล้อมรอบแม่กันนะคะต้องเด็กๆนี่ติดแม่ค่ะเฉพาะกลางคืนเนี่ยต้องเข้ามานอนกับแม่แม่ก็เคยหัดให้เขาไปนอนห้องเขาแล้วนะคะซึ่งเขาก็มาเกาประตูอยู่เหมือนเดิมค่ะก็ต้องเปิดให้เขามานอนด้วยกันนะคะเพราะคงจะติดมาจากบ้านหลังเก่าค่ะ อันนี้แม่นำโชคนอนสบายขดตัว ค่ะเพราะว่าช่วงดึกๆอ่ะอากาศเย็นนะคะช่วงประมาณ หลังจากตี 2ไปแล้วเนี่ย แม่ก็เลยจับให้เขาใส่เสื้อตั้งแต่หัวค่ำเลยนะคะ พารวยเขาน่ารักมีไข่เจียวไข่ทองเหลือพี่ทองแท้เดี๋ยวไปจับพี่ทองแท้มาใส่เสื้อนะคะพี่ทองแท้อยู่ชั้นล่างค่ะ ไข่ดาว พอแม่ไม่สบายมารุมล้อมแม่กันใหญ่เลยนะ ค่ะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะรักและคิดถึงพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ